สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับเราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Moonlight Blade อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะนั่นก็คือการทำอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพรองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสำคัญยังไงบ้างนะครับสำหรับอาชีพเสริมนะครับ อันนี้ผมเล่นวันที่2เนาะซึ่งเราได้ทำ quest หมดและวันที่2เราจะตันอยู่ที่39นะครับคือเราไม่มีอะไรทำและทีนี้ จะทำอะไรดีนะครับจริงๆมันก็ยังมี อะไรให้เราทำอยู่นะโดยเฉพาะตรงอาชีพตรงนี้ครับคุณผู้ชมกดมาได้เลย ตัวนี้คุณผู้ชมจะสังเกตว่าจะมีอาชีพเสริมมากมายครับว่าจะเป็นนักล่านักสำรวจปราชญ์นักปรุงมือปราบผู้คุ้มกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะมา สอนนะครับวิธีทำอาชีพนักล่าแล้วกันนะครับอาชีพอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดู ในส่วนตรงนี้เนี่ย เราทำอาชีพรองหรืออาชีพเสริมเนี่ยเราต้องการจะได้รางวัลบางอย่างนะครับนั่นก็คือฉายา นี่มันจะมีฉายาแล้วก็จะได้ status ถาวรด้วยนะครับซึ่งเมื่อเราทำ quest เกี่ยวกับนักล่าบ่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นเลเวลด้านบนเห็นไหม เมื่อเลเวลยิ่งสูงขึ้นตรงนี้ก็ยิ่งปลดล็อกไปไกลขึ้นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับก็จะมีวิธีทำนะครับอยู่3แบบด้วยกันจะมีล่าค่าหัวไล่ล่าแล้วก็ล่าค่าขอบฟ้านะครับ มากดดูตรงเส้นทางอาชีพก่อน อันนี้ผมจะพาไปทำก็คืออันนี้นะครับอันล่างนะไล่ล่านะครับก็จะใช้แต้มพลังงานตรงนี้แต่ถ้าเกิดอันบนเนี่ยเราต้องใช้ตาค่าหัวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูล่างก่อนเข้าร่วม อันนี้เนี่ยผมทำไป2 quest แล้วนะครับ อันนี้เรากดเผยตัวได้เลย จะใช้แต้มพลังงาน200นะครับในการที่เราจะทำ quest เดี๋ยวเรามาบอกก่อนแต้มพลังงานนี้คือหาจากไหนกดเข้าไปดูครับ แล้วก็กดช่องทางการได้รับ มันจะหาได้3ที่หลักๆนะครับก็คือกิจกรรมประจำสัปดาห์ ร้านค้าแถบพัฒนาการแล้วก็ร้านค้าเหรียญเทวะนะครับก็คือหาได้3ช่องทางประมาณนี้ ทีนี้ เราก็กดไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นตัว G ด้านขวามาเห็นปะรูปเหยี่ยวกดเลยครับ เราก็จะส่งเหยี่ยวขึ้นไปเหยี่ยวหรือ NC วะ <laughs> ทีนี้เราก็เลื่อนหน้าจอครับ หาเป้าหมายเมื่อเราเจอแล้วกดล็อกเป้าหมายเลยครับ โอเคทีนี้เราก็ไปหาเป้าหมายนะครับ ที่ต้องการจะสังหาร ฮะ พอเราใกล้เป้าหมายเนี่ยมันจะขึ้นตัว G อีกครั้งครับให้กดไปเลย เราก็จะเข้าสู่โหมด stealth นะครับ ก็เข้าไปหาเป้าหมายแล้วก็กดลอบสังหารครับ แต่มันก็ไม่ตายทันทีหรอกเราต้องฟันตามนะครับ โอเค เราได้รางวัลแล้วทีนี้มันจะมีให้รับต่อเนื่องครับกดเข้าไป เราสามารถทำต่อได้นะครับ นี่อันที่4ที่5หรือจะไม่ทำต่อก็ได้ถ้าขี้เกียจนะครับ ทีเนี้ยเมื่อเรา สังหารสำเร็จนะครับมันจะมีกล่องให้มาด้วยนะ นี่รางวัลที่ได้ก็จะเป็นพวก ศิลาชำระนะครับเอาไว้สุ่มพวก option เพิ่มเติมได้ แล้วก็มีพวกคัมภีร์รองนะครับอันนี้สำคัญนะพวกคัมภีร์รองเนี่ยเห็นไหมมีเครื่องชะตาเก้าเสียนเทียนดับแสงอาชาเหล็กแล้วก็อาชูล่าคัมภีร์รองคืออะไรเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน คุณผู้ชมก็กดมาดูที่วิทยายุทธนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลือกตรงพลังภายในนะครับ เห็นไหม มันจะมีคัมภีร์รองนะครับกดเข้าไปดู นี่มันจะมีพวกอาชาเหล็กเก้าเสียนนะครับ มันจะเป็นพวกบวก status นะเห็นไหมบวก SP บวก ATK อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ฮะตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมเลเวล2แล้วเห็นไหมมันก็จะมีปลดล็อก นะครับเราก็กดไปได้เลย เหมือนเป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ passive เพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาเอาฉายาด้านบนนะครับ แล้วก็จะเอา status ถาวรด้วยอย่าลืมมาทำกันนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งด้วยนะครับก็คือล่าค่าหัวอันบน เรากดไปต่อเลยครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะต้องใช้ ตาค่าหัวด้วยครับต่อการทำ1ครั้ง เนี่ย พอเรากดไปจะเขียนว่าตาค่าหัวไม่พอครับกดกลับมาก่อนตรงนี้เนี่ย เขาจะบอกว่ามีตาค่าหัวไม่พอนะครับเราก็กดซื้อทันที ตรงนี้มันจะมีขายอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถใช้ตำลึงเงินในการซื้อได้นะครับส่วนอันที่3นะครับจะเป็น ล่าค่าขอบฟ้านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นบอสตาม map นะครับตรงนี้เขาจะเขียนว่าไล่โจมตีนักล่าวิญญาณไล่โจมตีจอมดาบเงาพิฆาตถ้าจำไม่ผิดอ่ะน่าจะเป็นบอสตาม map นะ อันนี้ถ้าเกิดใครทราบก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นบอสตาม map ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะตรงนี้สำหรับอาชีพอื่นนะครับก็สามารถทำได้เลยนะอย่างเช่นนักสำรวจ เราก็กดเลือกเส้นทางอาชีพครับ เนี่ยเราก็เลือกทำมันล่างเห็นไหม ที่ใช้ค่าพลังงาน บางอันมันก็จะมีเงื่อนไขด้วยครับเนี่ยอย่างใช้ผีเสื้อเทียนสุยอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับจะนับเป็นรายสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมทำไป4แล้วก็เหลืออีกประมาณ10กว่าๆนะครับประมาณนี้เราสามารถใช้ยาฟื้นพลังได้นะครับ โดยการกดตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางการได้รับ ยาฟื้นพลังเนี่ยก็สามารถหาได้จากกิจกรรมประจำสัปดาห์แล้วก็ ซื้อในร้านค้าตั๋วทอง หรือว่าร้านค้าเหรียญเทวะนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพรองนะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ก็เลือกทำอันที่ชอบก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมมาสอนแค่อาชีพนักล่าเนาะซึ่งอันนี้ผมถนัดมากที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ซึ่งมันมีของรางวัลที่ เล็กๆน้อยๆแหละ แต่จริงๆถ้าเกิดเราทำเรื่อยๆเนี่ยมันก็สำคัญนะ เพราะว่ามันได้ฉายาด้วย แล้วก็ได้ในส่วนของเซตถาวรด้วยนะครับ อย่าลืมมาทำกันนะสำหรับวันนี้ครับช่องแม่ดำต้นกลมหรือช่อง blackcat ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า